สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ฮ่องกงกันนะคะ พอดีมะนาวมาทานติ่มซำร้านเนี้ยแล้วมันอร่อยมากเลยต้องรีวิวกันซะหน่อย ร้าน Log Ye Dim Sum ค่ะ ดูคิวสิคะยาวมากจริงๆ
ร้านมันเล็กมากทุกคน แต่คนแบบแน่นเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยดูสิคะ โอ้ ข้างๆเราก็เป็นคนอื่นอะ เดี๋ยวอาหารมาแล้วถ่ายให้ดูนะคะ
มาและจานแรกเลยเป็นเสี่ยวหลงเปาสามสีนะคะ เมนูแนะนำของทางร้านเลยค่ะ 3 เมนูนี้ก็จะเป็นขนมจีบหอยเชลล์แล้วก็หอยอะไรไม่รู้ว่าแต่อร่อยมาก มันเสิร์ฟพร้อมกับแตงกวาค่ะ แก้เลี่ยนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ซาลาเปาไส้หมูแดง ใครๆก็บอกว่ามาร้านเนี้ยต้องห้ามพลาดเลยนะ แล้วดูสิข้างในฉ่ำมากขนมปังนุ่มสุดๆ ส่วนขนมจีบไข่กุ้งเนี่ยมันมา3ชิ้นนะ แต่แอบอิฟไป1ชิ้นแล้วอะต่อไปเป็นกระดูกหมูตุ๋นนะคะ จานเนี้ย นุ่มอร่อย แนะนำนะ ส่วนอันเนี้ยเห็นรูปมันสวยเลยสั่งมา แต่ความอร่อยเกินคาดเลยจริงๆค่ะ อร่อยเฉยอะทุกคนข้างนอกไอ้สีแดงๆเนี้ยมันกรอบๆนะ แล้วข้างในอะเป็นไส้กุ้ง ส่วนจานเนี้ยเรียกอะไรไม่รู้ชี้ๆไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นฮะเก๋าค่ะฮะเก๋ากุ้งนะคะ และวันนี้หมดไป 252 ฮ่องกงดอลลาร์เท่านั้นเอง แนะนำนะ ใครที่มาฮ่องกงนะคะ อย่าพลาดนะคะ ตรงเนี้ยอยู่แถวนาทาน Log Ye Dim Sum ค่ะ